สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยวน้ำแข็งอีกตามเคยจ้ะ ที่ขาวๆเนี่ย มีแต่น้ำแข็งนะคะ มีแต่น้ำแข็ง หนาวติดลบจ้ะ แล้วก็จะน้ำแข็งลื่นเพี้ยนที่คงไปทำงานไม่ได้จ้ะวันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะไปก็อาจจะสายๆจอยก็ ไปทำงานตามปกติเพราะว่าจอยทำอยู่ในตึกเนาะ เดี๋ยววันนี้จอยจะทำเมนูไอ้ผัดเผ็ด ผัดเผ็ด ไก่ป่าใส่สตอจ้ะทุกคนสตอนี่ก็อุ้ยหลายปีละสตอนี่ก็แบบหลายปีแล้วจ้ะจอยเอามาประมาณ เอ้ยตั้งแต่จอยไปงานศพพ่อจ้ะเข้าจะสองปีแล้วจ้ะทุกคนนะจะเข้าสองปีละสตอแต่ว่าก็ยัง ยังแบบว่าเอามาทำอาหารได้นะทุกคนครัวจอย เป็นอย่างเงี้ยทุกคนจ้ะ นี่สตอจ้ะ จอยก็ใส่ช่องแช่แข็งไว้ประมาณจะสองปีแล้วจ้ะอีกไม่กี่เดือนนี้ก็สองปีเนาะ เราก็แกะเอาเอาแบบนี้แต่ว่าต้องมีให้ให้มีเยื่อหุ้มเมล็ดเขาด้วยนะทุกคนนะนี่ให้มี ไอ้นี่ เยื่อหุ้มเมล็ดเขา ตอนเราจะกินเราก็เอามาแช่จ้ะจอยนี่มันน็อกกับน้ำเย็นจะจัดจ้ะเม็ดเขาก็จะก็จะคืนตัวมาแบบเต้งๆสดๆกรอบๆอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน เหลือแค่นี้แหละเพื่อนๆขนาดประหยัดกินนะเนี่ยเหลือแค่นี้ ครัวจอยเนาะเพื่อนๆบอกว่า อาจจะเห็นว่าเป็นครัวใหญ่ไม่ใหญ่นะทุกคน ตอนจอยจะทำคลิปทำอะไรจอยต้องย้ายหม้อข้าวไว้ตรงนั้นย้ายแก้วไปไว้ตรงนั้น ย้าย air fryer มาไว้ตรงนี้มันไม่ได้ใหญ่นะทุกคนนะแต่แค่ว่าเราจัด จัดพื้นที่ให้มันถ่ายคลิปได้อะจ้ะทุกคน ก็จัดพื้นที่ให้เขาได้ถ่ายคลิปได้จะวางขาตั้งกล้องได้ อันนี้ที่จอยวางอยู่วันนี้ก็ขอบหน้าต่างจ้ะริมหน้าต่างทุกคน กางเกงจอยก็ย้วยหน่อยตัวนี้กางเกงทำงาน ใส่เสื้อคริสต์มาสล้อแต้เลย <laughs> ใส่ล้อแต้เลย นี่จ้ะมุมเล็กๆเพื่อนๆไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้ใหญ่อะไรเลย เล็กๆเอง ไก่ป่าจ้ะ นี่ ไก่ป่าที่ซื้อมาตัวละสี่ปอนด์ห้าสิบต้มน้ำให้เพียนที่ก่อนของไก่ตื่นแล้วมั้งนะ อืม จอยก็จะใส่พริกแกงเผ็ดที่ซื้อมาหาซื้อยากมากเลยพริกแกงเผ็ดที่ห้อเนี้ย บางท่านก็บอกว่าทำไมน้องจอยไม่ตำเองอีกเนาะ จอยขี้เกียจจ้ะ จอยขี้เกียจตำ ขี้เกียจมาตำโป๊กโป๊กโป๊กรบกวนชาวบ้านเขาจะนะ ขอมัดผมก่อนนะคะทุกคน ทำไมมัดผมนี่จอยรู้สึกรำคาญจ้ะมันเหวี่ยงมาปิดใบหน้าอันเบอันบานของจอยอยู่นะเดี๋ยวเพื่อนๆจะจำจอยไม่ได้ถ้าแบบเดี๋ยวหน้าเรียวนี่จำจอยไม่ได้ไงก็คือต้องบอกว่าปล่อยให้หน้าแบบบานๆไว้เพื่อนๆจะจำจอยได้พอหน้าบานปุ๊บจำจอยได้เลยอย่างเงี้ยเห็นไหมล่ะ เออเดี๋ยวจำจอยไม่ได้ วันนี้ก็จะทำอาหารนี่แหละให้ดูทุกคน ไม่ได้ไปไหนหรอก ไม่ได้ไปไหนครับดูสถานการณ์วันนี้โอ้โหกะละมังก็ใหญ่เหลือเกิน จะเอามาใส่ไก่สักหน่อย น่าจะ ไก่ไก่ป่า ที่นี่เขาจะเรียก pheasant นะเพื่อนๆนะ pheasant pheasant มันก็อยู่ตระกูลนกอะ ตระกูลนกตระกูลไก่ป่า จะกินก็ระวังดีๆจ้ะเพราะว่ามันมีลูกกระสุนอยู่ในนี้ นะคะ มันจะมีลูกกระสุนเพื่อนๆอืม จอยไม่อยากจะพูดตรงๆเพราะพูดตรงๆก็ติดเหลืองติดเหลือง นั่นแหละเดี๋ยวสับๆเสร็จค่อยล้าง จอยก็จะสับๆเสร็จค่อยล้างจ้ะทุกคน โอ้โหเอาขาใส่มาด้วยงวดนี้ กระดูกเขาจะกรอบนะทุกคนไก่ป่านี่กระดูกเขากรอบนู่นน่ะ นู่นน่ะสับง่าย เอาขามาให้ทำไมนี่ไม่กินขาดูขา ทุกทีมันจะไม่มีขามานะงวดนี้นี่เอาขามาใส่มาทำเพื่ออะไรเนี่ย สามีไม่กินนะคะส่วนลูกสาวจอยคนโตกินจ้ะเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวเพื่อนๆจะถามว่าสามีกินไหมบางท่านเข้ามาใหม่ๆเนาะ กินอยู่จ้ะน้องแอนอะ แต่พ่อเขาไม่กินจ้ะลูกสาวคนเล็กก็ไม่กินจ้ะ ไม่กินก็ปล่อยเขานะเพื่อนๆเนาะ ไม่กินเราก็จะกินอะ แต่ไม่ค่อยสนใจอะไรมากมายไอ้หม้อเห็นตั้งๆนี่ก็ ต้มจับฉ่ายเมื่อวานจ้ะทุกคนเนาะจะหมดละ น้องแอนก็กิน ต้มเมื่อวานที่ถ่ายให้ดูแหละ เข้ากับบรรยากาศมากเลย มีดจอยคมอยู่จ้ะทุกคนจอยฝน นี่สับ ทำชิ้นใหญ่ๆเอาไว้เพื่อนๆมันดี ไม่ต้องไปทำชิ้นมุ่นๆอ่ะ ถ้าทำชิ้นมุ่นๆใช้เวลานานรบกวนข้างบ้านมากกว่าจะสับเสร็จ บ้านเราอ่ะโอเคอยู่ไงถ้าบ้านบ้านเราเมืองไทยสับอะไรตามถ้าอยู่ตามชนบทอ่ะนะ สับอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอยู่ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆลองไปอยู่ตามเมืองสิก็ไปจะไปสับป๊ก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 รบกวนชาวบ้านก็ไม่ได้เพื่อนๆนะตามกรุงเทพตามเมืองใหญ่ๆอ่ะ ทำได้แต่ตามบ้านบ้านเราตามชนบทอะ ถ้าไปสับปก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 เงี้ย กลัวไก่มันจะละเอียดมันไม่ใช่ว่ามันจะไอโครงไก่ซี่โครงไก่อะกว่ามันจะละเอียดเนี่ยมันไม่ใช่ใช้เวลา แป๊บเดียวนะทุกคนมันใช้เวลานานนะเออ กว่ามันจะละเอียดยิบอะใช่ไหมตื่นมาละ ไอ สามี สามีจอยตื่นมาละ ทำกาแฟละ ไอ ช่วงนี้ก็ไข้หวัดใหญ่ก็ระบาดกันเยอะเพื่อนๆ หน้าหนาวมาที่อังกฤษอ่ะ
Be alright later.
พะนะ
Be okay later.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาเข้าไปสูดขี้มูกใส่อีก สูดขี้มูกใส่เพื่อนๆ เขาไม่กินนะสามีจอยไม่กินไก่ป่า you know it's pheasant นั่นเนี่ยอันเดีย
Pheasant?
Yeah. ค่ะ
Uh, no.
No ก็ ถ้าถ้าถ้าพี่แอนดี้พูด no นี่อย่าไปเซาซีเนาะแอนดี้เนาะ if if you say no don't ask you any anymore เนาะ
Once is enough.
เออบอกว่าแค่คำเดียวตอบคำเดียวแค่ว่า no ก็พอแล้ว เอออย่าไปถามเขาอีก เออ no ก็คือ no คนเนี้ยเพื่อนๆจะมาบังคับบอกลองชิมลองชิมนะเขาไม่ชอบคนบังคับเลยแล้วไม่ชอบคนที่แบบจู้จี้ เห็นจอยเป็นคนพูดมากบ่นเงี้ยจอยใช่ว่าจอยจะไปจู้จี้กับกับแฟนนะเพื่อนๆนะ คือก็เหมือนบอกเรื่องกินยา เหมือนเมื่อวานเนี่ยแอนดี้ you want some tablet no เงี้ย no ก็ no เลยปล่อยให้นอนอยู่ข้างบนด้วยแอนดี้เนาะ
Correct.
เออครั้งแรกถึงบอก <laughs> ไม่ใช่ว่าจอยไม่ใส่ใจผัวนะใส่ใจนะ แต่เขาบอกว่า no อะเขาไม่ใช่เด็กสามขวบแอนดี้ not three year old no need to tell him so much or ask him so much.
What's that?
สตอ can you call สตอ can tell them สตอ
Oh, Sato, yeah. I remember now.
เออสตอสตอเยอะอะนั่นแหละทุกคนก็เป็นเงี้ย ตอนนี้จอยก็จะแกะนะคะเนี่ย แกะเขาออก แกะ แกะไอ้นี่เขาออกอย่างเงี้ย ทุกคน แกะ แกะไอ้ตรงหุ้มเขาออกค่ะ นะคะ นี่แหละที่วิธีการถนอมอาหารเพื่อนๆถนอมผักถนอมอาหารของจอย ก็เอาได้อะไรมาจากเมืองไทย ผักสดอะไรที่เรารู้ว่ามันสามารถมันเก็บ สามารถเก็บในช่องช่องแช่แข็งได้ได้นานอย่างเงี้ย เราก็จะทำอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน ทำอย่างที่จอยทำให้ดูนี่แหละ จอยก็น้ำมูกไหลตอนนี้เพื่อนๆน้ำมูกไหลว่าแต่พี่แอนดี้จอยก็น้ำมูกไหลจะมันเย็นอากาศข้างนอกเย็นหนาวอย่างที่ถ่ายให้ดูอะ พี่แอนดี้ก็สายๆนั่นเลยจ้ะถึงจะออกไปทำงานตอนนี้ออกไปไม่ได้ น้ำแข็ง แล้วก็ไอ้ ที่เช็ดกระจกอะไม้ไม้อะไม้ที่เช็ดกระจกอะเขาไอ้นี่เพื่อนๆเขาแบบ เขาเป็นน้ำแข็ง กระดาษทิชชู่สิโอ้ยไม่ไหว เช็ดหน่อยเถอะ มันไอ้นี่มันเพื่อน น้ำมูกไหล นี่ เอาไปใส่บ้าเลยไปใส่กับไก่เลยทีเนี้ยโอ้โห บ้าใหญ่ละ โยนเปลือกโยนสตอไปใส่ไก่เฉยเลย แกงแกงไก่อย่างเงี้ยใส่สตอก็อร่อยนะทุกคนนะแกงเหมือนปากใต้จอยไม่ใช่คนใต้นะแต่จอยก็ทำเป็นอยู่จ้ะ นะ จอยก็ทำเป็นอยู่แต่ว่า แต่จอยอยากจะกินผัดเผ็ด ไก่ป่าใส่ตอวันเนี้ยที่แรกก็ว่าจะผัดเผ็ดไก่ป่าใส่มะเขือในตู้เย็นที่จอยเก็บเอาไว้อะ อ่าจ้ะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวจอยขอตัว แกะเมล็ดเขาแป๊บนึง นะคะ นี่ บางท่านก็เคยบอกให้จอยนำสตอไปดองจ้ะทุกคน แต่จอยไม่ชอบกินสตอดองจ้ะแล้วก็ไม่เคยกินสตอดอง เพราะว่าถ้ามันดองออกเปรี้ยวๆจอยก็ไม่กินเนาะเพื่อนๆจอยชอบกินแบบสดๆ แล้วจอยก็รู้วิธีที่จะเก็บสตอให้สดจ้ะทุกคน ก็อย่างที่จอยทำทุกๆปีของจอยถ้าได้สตอมาเนาะจอยก็จะใส่ในช่องแช่แข็งอะจ้ะทุกคน แต่ตอนที่ใส่ช่องแช่แข็งก็อย่างที่จอยบอกว่าเราแกะเขาออกมาให้มันมีเยื่อหุ้มเอ่อเม็ดสตอด้วยนะทุกคน เพราะว่าสตอเขาจะได้แบบสดเสมอจ้ะสดอยู่ตลอดเวลานั่นแหละเพื่อนๆจอยก็แกะไปเรื่อยๆจ้ะเมนูนี้แล้วแต่คนชอบนะ ส่วนใหญ่จอยจะชอบอยู่จากสตอแต่ว่าจะกินบ่อยก็ไม่ได้เพราะมันแพงเนาะที่อังกฤษนี่จ้ะแกะออกมาก็ได้เยอะพอสมควรจ้ะแถมสดๆแล้วก็เม็ดก็เต้งๆเลยทุกคนจอยชอบนี่พริกแกงยี่ห้อนี้มากจ้ะทุกคน เดี๋ยวนี้หาซื้อยากมากเลยจ้ะที่เมืองลีดร้านไทยเขาก็ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยมีอะจ้ะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาไม่เอามาขายแล้วมั้งหรือยังไงจอยก็ไม่รู้หรือว่าคนอื่นซื้อหมดจอยก็ไม่รู้จ้ะ จอยก็จะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะทุกคนนะ จากนั้นจอยก็เติมน้ำมันพืชไปอีกเพราะว่าจอยชอบให้มันมีเพราะจอยอยากให้เขามีความเงาเพิ่มขึ้นนะจ๊ะทุกคนเนาะเมื่อกี้นี่ผัดไปพริกพริกแกงกับเนี่ยมันแห้งเกินไป ใส่ไก่ลงไปจ้ะไก่ป่านี่ต้องกินนะต้องระวังนะเพื่อนๆนะเพราะว่าที่นี่เขา ไปนี่มาจะไม่อยากจะพูดนะมันติดเหลือง มันก็จะมีลูกกระสุนอยู่ข้างในจ้ะกินต้องระวังจอยก็เติมรสด้วยน้ำตาลแล้วก็ผงชูรสซีอิ๊วฝาเขียวซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยจ้ะนะชอบยังไงรสชาติยังไงเพื่อนๆจัดไปเลยจ้ะแต่ว่าถ้าผัดเผ็ดอย่างเงี้ยจอยก็จะใส่น้ำตาลไปด้วยจ้ะทุกคน จอยไม่ใส่น้ำปลาจ้ะเพราะว่าจอยใส่พวกซีอิ๊วฝาเขียวพวกน้ำมันหอยกับไอ้ ซีอิ๊วขาวลงไปเยอะละนะเดี๋ยวมันจะเค็ม โซเดียมแค่นี้ก็เต็มกระทะแล้วจ้ะทุกคนจ๋า นี่เปิดออกมาก็ควันหุยหุยกลิ่น กลิ่นนี่ทั่วบ้านนะจ๊ะทุกคน จอยจะผัดคล้ายๆแบบน้ำขลุกขลิกหน่อยนะทุกคนนะ บางคนก็ชอบผัดแบบแห้งๆ มันก็แล้วแต่คนกินเนาะทุกคนเนาะครอบครอบครัวแต่ละครอบครัวก็กินไม่เหมือนกันก็อย่างที่จอยได้บอกในหลายๆคลิปนั่นแหละจ้ะจอยก็จะชิมรสชาติว่ารสชาติพอดีหรือยัง ถ้าพอดีแล้วจอยก็จะใส่สตอ แล้วก็ใบมะกรูดลงไปด้วยเลยจ้ะใบมะกรูดก็เก็บจากต้นสดๆนี่แหละจ้ะที่จอยปลูกเองนี่แหละ เนี่ยจ้ะผัดเข้าไป แต่ว่าจอยปิดไฟก่อนที่จะใส่สตอนะเพื่อนๆนะเพราะว่าจอยไม่อยากให้สตอมันสุกมากแต่ทุกคนนี่หน้าตาก็ประมาณนี้ สีสันสวยงามน่ารับประทานมากจ้ะทุกคน แล้วจ้ะเมนูวันนี้เนาะ กินนี่ไม่ต้องพูดถึงจ้ะกินสตอนี่โอ้โหแบบโชยแบบ ทั่วบ้านนะ ถ้ากินไปนี่เพื่อนๆเนาะเลอทีนึงนี่ฝรั่งสงสัยจะตกใจ เพราะว่ากลิ่นสตอมันก็แรงเพื่อนๆจอยผัดจอยไม่ได้กินตอนนี้นะเพื่อนๆนะจอยจะกินตรงที่วันวันที่จอยหยุดงานหรือเลิกงานประมาณนี้ ถ้ากินไปก่อนนี่คือกลิ่นสตอมันจะจะไอ้นี่ด้วย จะไปแบบไปแจกจ่ายกับเพื่อนๆฝรั่งเพื่อนๆเดี๋ยวจอยจะให้ดู รู้เยอะๆนะไก่ตัวหนึ่งเพื่อนๆจอยจะทำแบบน้ำขลุกขลิกเห็นไหม แบบน้ำขลุกขลิกจ้ะ นี่ หอมอร่อย เพื่อนๆบอกว่าทำเยอะๆจะทานหมดแล้วทานหมดอยู่ดีจ้ะจอยทานหมดไม่เคยทิ้งจ้ะ ถ้าทานไม่หมดก็แบ่งใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้จ้ะทุกคน ยามเราอยากจะทานเราก็นำมาให้มันละลายน้ำแข็งแล้วก็ warm up ในไมโครเวฟนะเพื่อนๆนะ โทษทีนะเพื่อนๆนะจอยซักผ้าปั่นผ้าด้วย โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนี่จ้ะ พอทำเสร็จจอยก็จะย้ายของไปไว้เห็นไหม air fryer อยู่ตรงนั้นหม้อหุงข้าวแก้ว ครัวจอยมันไม่ได้ใหญ่จ้ะจะมาปล่อยของแบบรกๆไม่ได้ ล้างให้มันแห้งแล้วค่อยเอาแล้วก็เช็ด เก็บไปในตามตู้จ้ะนะจอยจะไม่เช็ดตอนที่เขาเปียกๆเพื่อนๆ